สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 ที่สถานนามตอนนี้พระภูมิเจ้าที่ เจ้าประกรรมพ่อประกรรมวันนี้และวันนี้นะ วันนี้ น.ส. อารันตา ฮาหมัด ท่านได้มาขอลอดท้องช้างแม่แก้ว ขอให้ท่านจงโชคดีมีชัย มีเงินไหลนองทองไหลเข้า ให้กว่านี้ดีกว่าใส่เงินทองไหลนองเข้ามาหลายๆ เด้อ ร่ำรวยมีเงินมีทอง เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี การงานรุ่งเรืองตลอดปีและตลอดไป โชคดีมีชัย สาธุ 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 มา เอาเด้อ ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนหลงคนเมตตา บารมีสูงๆ เด้อ แม่แก้วเอ้ย ขอให้ น.ส. อารันตา ฮาหมัด ท่านจงโชคดีมีชัย การงานรุ่งเรือง มีเงินมีทองมากมายก่ายกอง อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ให้มีธุรกิจใหญ่ๆ เหมือนพญาช้าง ขอให้บุญรักษา ยามนอนขอให้บุญรักษา ตื่นมาทำรงปกป้อง เดินทางไปไหนมาไหนขอให้ครูประกำคุ้มครอง สิ่งที่ น.ส. อารันตาหมายปองขอให้สมหวังด้วยเทอญ สาธุ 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 ขอบคุณมากครับ